ไปยัดในสภาพแวดล้อมแตกต่างที่โครงสร้างพื้นฐานไม่
วันนี้ผมจะทำ ก๋วยเตี๋ยว Omakase
เรื่องที่ทำให้เด็กในตู้ส
ให้หมาที่บ้านกินนะครับ
ถามคำถามคุณไป
เราจะเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นนี้เส้นเล็ก
เชื้อโรคนี่ มันมีผลเฉพาะกับพวกเมตะและเหมือนจะร้ายแรงถึงตายดังนั้น
เส้นหมี่ แห้งที่เหลือ ใส่เข้าไป
มันสำคัญมากกว่าเด็กในตู้
ผสมกับเส้นหมี่น้ำที่เรากินเหลือ
ถ้าคุณช่วยผมแก้ปัญหานี่
นะครับ
ผมจะทำทุกอย่างสุดความสามารถเพื่อน้องเขาต้องการ
ชามใหญ่เบิ้มเลย
ผมไม่เชื่อคุณ
อันนี้มี
เหตุผลที่คุณ
เศษอาหารเหลือ
ผมยอมเสียเมตาเพิ่มอีกไม่ได้
นะครับเราก็ให้ทั้งอาหารเม็ดทั้งอาหารนี่แหละ
และแล้วเราจะเห็นต่างกันก็อาจต้องการสิ่งเดียวกัน
เขาก็กินต่อจากเรา นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะกินหมดหรือเปล่าชามเบิ่มเลยนะครับ
เชื้อโรคนี่ มัน
Omakase
รุนแรงมากๆจนถ้าเราไม่ได้รับการรักษาโดยเร็วเมตาทุกคนในเขต
โอเมก้า 3 มา
รวมทั้ง
ก๋วยเตี๋ยววันนี้กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือเหลือ
เหรอโอ้เหลือเลย
นี่เหลือเพียบเลย
ตอนแรกเราจะซื้อมาเยอะนั่นน่ะ
ของไม่ใช่อันนี้ของโก้ซื้อ
อ้าวเหรอ
ของคุณแม่เกี้ยงแล้ว อ่ะดูนะ ดูนะ
ก็คิดเอ๊ะจะซื้อเท่าไหร่ดี
นั่งก่อนนั่ง
กลัวว่า
ดูนะครับว่ามันจะกินหมดหรือเปล่าเอา ดูกันเลย
อ๋อคิดเหรอ
จับเวลา
มันกินเก่ง
ดูจ้าโอเมก้าจะกินหมดภายในกี่วินาที ตอนนี้10วินาทีแล้วครับ10วินาทีก็ยังเรื่อยๆอยู่ ตอนนี้อาจจะเป็นเส้นที่เขาอาจจะกินยากนิดนึง เพราะปกติเขากินแต่ข้าวนี้เขาได้เป็นเส้น25 วินาทีแล้วครับ ตอนนี้หมดไปประมาณสัก 25% แล้ว ดูซิว่าจะกินหมดไหม นี่ตอนเช้าเราได้ให้อาหารเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นมื้อเที่ยงของเขานะครับ อิ่มแล้วเหรอแค่นี้ มีแค่นี้นะ พักครับพักเหนื่อยพักเหนื่อย สู้ต่อไปสู้ต่อไป นี่คือก๋วยเตี๋ยว Omakase จากเชฟ Ko อร่อยไหม อร่อยไหมเอากินอีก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 อิ่มแล้วสิ อิ่มแล้วสิเมื่อกี้ได้หมูปิ้งไป กินต่อกินต่อ อ๋อพักเหนื่อยพักเหนื่อย ผ่านไป1 นาที 20 วิแล้วครับ จะดูซิว่าหมดหรือไม่ อันนี้จัดเป็นเครื่องย่อยสลายอย่างหนึ่งเศษอาหารนะเราไม่ต้องซื้อแพงนะครับเครื่องดึงหลายแสนเราไม่ต้องซื้อเราเอามาเลี้ยงหมาเศษอาหารนี่เราก็ให้เขากิน พอเขากินปุ๊บเขาขับถ่าย พอเขาขับถ่ายเสร็จก็เป็นปุ๋ยได้นะครับ อิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มหรือพัก อิ่มหรือพักเหนื่อยครับ โอเมก้า ฮะ อิ่มเปล่า เสร็จแล้วเหรอ เอาอีกไหม ไม่เอาแล้ว เหลือเหรอ กินเหลือเหรอ วันนี้กินเหลือนะ สงสัยจะเยอะมาก อ้าว เหลือละ เหลือละ อ้าว ต่อครับ ต่อ ยังต่อได้อยู่ครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว Omakase นะครับ ที่เรารวบรวมมาจากวัตถุดิบร้านชั้นเลิศของประเทศนะครับ มาจากร้านที่มีชื่อเสียงหลายร้านนะครับ มารวมกันในชามเดียว เอามาให้เจ้าโอเมก้า3กินนะครับ พอมันกินเสร็จแล้วมันก็จะย่อย ย่อยแล้วก็เป็นอุจจาระเป็นปุ๋ยอีกนะครับ เนี่ยครับ ข้อดีของเขานะครับ เขาจะกำจัดเศษอาหารทำให้ขยะไม่ล้นเมืองนะครับ ผักเผือกกินหมดนะครับผม ดูสิครับว่าจะหมดไหม เป็นสุนัขสุขภาพดีนะครับ รักสุขภาพนะครับ สามารถกินผักได้ด้วยนะครับ ผักเขาไม่เลือกกินเลยนะครับ เขาจะกินหมดเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสุนัขพันธุ์ไทยแท้นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดสุนัขพันธุ์ฝรั่งอาจจะกินแบบนี้ไม่เป็น อาจจะต้องกินสเต็กนะครับผม โอ้โห เกลี้ยงเลย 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 เอาให้หมดดิ เอาให้เลียจานเลยดิ เลียจานไม่ต้องล้างเลยดิ โอเมก้า เออ นั่นแหละ จัดให้หมด อย่าให้เหลือ โอ้ เกลี้ยงเลยครับผม ตอนนี้เราไม่ต้องล้างจานแล้วนะครับผม โอเมก้าล้างให้เราเรียบร้อย